ออกกำลังกายเสร็จแล้วไปตากผ้าปั่นผ้าไว้พอดีเสร็จเรียบร้อย วันนี้เป็นคิวของชุดชั้นใน เมื่อวานบ่ได้ซักฝนตกมื้อนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าผ้ามันก็เยอะอยู่ก็เลยปั่นไว้ เพื่อ เพื่อเพื่อ เพื่ออ่าแดดมันมาให้จักหน่อยก็ยังดี พายุเข้าอะ พายุวิภาเหรอ มันเยอะแล้วนะก็เลยแบบว่าเออซักในจักหน่อยจั่งซี้นะ บ่ได้ปั่น บ่ได้อบไว้บ่ได้อบแห้ง เยอะนะเนี่ย เต็มตะกร้าเขียวเลย ไปปีนตาก ตากถุงเท้าไว้บ่ทันได้เก็บอยู่ เก็บถุงเท้าก่อน เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า ตะกร้ามันอันนี้ มันหนักมือเดียวบ่ไหว มันหนักแรง มันหลาย ถุงเท้า ตากไว้หลายมื้อแล้วไอ้ ผ้าขนหนูกับถุงเท้า แห้งแล้ว แห้งแล้วแห้งแล้ว อืม <sighs> ก็เป็นคิวของชุดชั้นในมื้อนี้ ตากทุกมื้อ อืม มันก็ตกปรอยปรอย เมื่อคืนก็ตกอยู่ แต่ว่าเช้ามาก็รินรินแฉะแฉะ ตอนนี้มันก็หยุด มันก็บ่ถึงกับแบบตกหนักจั่งซี้นะ เออ ตอนนี้มันก็หยุดลงเทื่อละเม็ดสองเม็ดรินรินจั่งซี้นะ เออ หน้าฝนอะเนาะ พายุเข้า แต่เราก็ต้องซักคือเก่า เสียงฝนปกเป๊กปกเป๊ก ไปซักทุกมื้อเอาแบบว่าบ่ ช่วงนี้ฝนตกก็บ่ทุกมื้อก็มื้อเว้นมื้อเอา เพราะว่าให้มันแห้งก่อนนะ ตากแบบบ่ต้องตากหลาย ตากห่างห่างจั่งซี้นะ ตากห่างห่างเอา ผ้าหนามันก็สิบ่แห้งง่ายอะ เพราะว่ามันบ่มีลมเลย มีแต่ฝน มีแต่ความอ้าว <laughs> มีแต่ความอบอ้าว ส่วนมากสิเป็นแต่เสื้อกล้าม มักใส่เสื้อกล้ามเนาะ มักใส่เสื้อกล้ามอะ ส่วนมากมันจะเป็นเสื้อกล้าม ช่วงนี้ออกกำลังกายแหน่ก็จะเป็นชุดออกกำลังกาย อันนี้ใส่ถุงนี่คือเป็นเสื้อใน เป็นเสื้อชั้นใน เสื้อชั้นในมีโครง เราก็จะใส่ถุงเอา บ่หลาย เพราะว่าใส่แบบว่าเสื้อกล้าม ส่วนมากจะใส่เสื้อกล้ามมีบ่านำ มันก็เลยบ่ค่อยหลาย ส่วนมากจะใส่แบบนี้มากกว่า มักใส่แบบนี้มากกว่านี่ มันใส่สบาย ใส่ตัวเดียวจบ ใน TikTok ปักตะกร้าไว้แล้ว สั่งได้เลย ไปกดสั่งได้เลยใน TikTok แต่ว่ามันจะจะประมาณเจ็ดมื้อ เพราะว่ามันมาจากเมืองจีน ประมาณเจ็ดมื้ออะ แต่ใส่สบาย ใส่สบายแบบ เนี่ย อันนี้เสื้อออกกำลังกายแม่นบ่ เสื้ออันนี้ก็เลยมาใส่เสื้อทับอีกเที่ยหนึ่ง บ่ให้มันโป๊จั่งซี้นะ แล้วแต่บางมื้อก็ใส่ มันร้อนก็บ่ ก็บ่ใส่ ใส่แบบว่าตัวเดียวจั่งซี้นะ อือ ออกกำลังกายอยู่บ้าน เปิดเพลงเก่าฟัง อืม ของหัวใจ ผ้าเต็มตะกร้าอยู่เดะ อันนี้ตะกร้าชุดชั้นในก็เต็มเลย ก็เอามาซัก เอาผ้าถุงไปตาก ดาวและเดือนรัก ฉันรักเธอ เพลงหยังก็จำบ่ได้แล้ว ว่างลงไป เพลงวัยรุ่น ยุคเก้าศูนย์ <laughs> ซักกางเกงยีนไปนำ เอ้า ตัวใดน้อนี่ ของตัวใดนี่ <laughs> ของตัวใดน้อ